เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบเรียงเบอร์อนันตโชคนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับไม่จับ เรียงใบเก่ามาชนให้ดูนะครับข้อมูลเยอะ ใบแรกนะครับไปดูใบในฝ่ามือนะครับก็จะให้สามกับ เจ็ดมานะครับ ต่อไปครับเป็นอสหทรัพย์นะครับให้เด่นแปดรองหก แปด สาม แปด ห้า แปด เก้า หก สี่ หก เจ็ด หก สอง ที่เด็ดโป๊ยเซียนตะเคียนทองนะครับให้เด่นสองรองเจ็ดมาสอง ห้า สอง เก้า เจ็ด สี่ เจ็ด แปด เป๋าตุงให้แปด เจ็ด สองและศูนย์มานะครับ ก็จะมี สาม แปด สาม เจ็ด สาม สอง สาม ศูนย์ สี่ แปด สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า สอง และก็ห้า สี่มาครับ ส่วนใบนี้นะครับจะเป็นเด่นประจำวันเสาร์นะครับก็จะให้เด่นเจ็ดเด่นแปดเด่นห้ามาแล้วก็สถิตินะครับยี่สิบงวดที่ผ่านมานะครับนำมาฝากเหมือนเดิมครับ ใบต่อไปครับเป็น ส่งหวยให้รวยนะครับให้เด่นศูนย์เด่นแปดเด่นสี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม สี่ แปด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ห้า สอง สี่ สี่ สาม ห้า แล้วก็เจ็ด แปด ห้า อาจารย์บัวขาวครับเด่นสี่เด่นเจ็ดเด่นหก สี่ สอง สี่ สาม สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แปด หก สอง หก ห้า หก เก้า รวยให้เข็ดนะครับเด่นศูนย์ลองเด่นศูนย์กับเด่นเจ็ดมาครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด เก้า แปด เจ็ด และก็สอง เจ็ดนะครับ หวยอินเตอร์ครับเด่นห้า ห้า สอง สาม สี่ เด่นสาม ห้า หก สาม แปดนะครับ ต่อไปเป็นเลขเพิ่มลาภนะครับให้เลขเด่น สาม ศูนย์ ห้า เจ็ดและแปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ และก็แปด เก้ามาครับ ต่อไปเป็นแหกฟ้าคว้ารวยนะครับให้เด่นหกรองสามให้เด่นหกกับเด่นสามมาครับ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง และก็สาม เจ็ดนะครับไปแบบรวดเร็วเลยนะครับ ต่อไปครับเป็นทีเด็ดจาก แม่โขงนะครับให้เด่นเก้าเด่นสี่เด่นสามเด่นเจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ สี่ แปด สี่ ห้า สาม ศูนย์ สาม แปด และก็สาม ห้า ต่อไปนะครับเป็น ห้านักคำนวณให้ เลขเด่นมานะครับให้ตัวเด่นมาสอง หนึ่ง ห้าและเจ็ด ต่อไปครับเป็นสามนักคำนวณเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้จะให้เลขเด่นมาตามนี้เลยนะครับสำหรับ ชี้ชัดสามนักคำนวณนะครับ มิสเตอร์มันนี่ครับให้เด่นหนึ่งเด่นเก้าเด่นหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง หก สาม และก็หก เจ็ดครับ ต่อไปนะครับเป็นกิ่งทองกิ่งเพชรครับ ซ้ายมือนะครับสี่ หนึ่ง เก้า หกและเจ็ดครับ เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า แปด หก ศูนย์ หก สาม หก แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สามและหนึ่ง แปดมา ต่อไปครับเป็นศูนย์รวมอาจารย์ดังนะครับให้เลขเด่นมานะครับเด่นสองเด่นห้าเด่นเจ็ดเด่นแปด สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ และก็เจ็ด เก้ามาครับ อาจารย์สมานและคณะให้ทีเด็ดมาเป็นชุดเด่นนะครับตัวเด่นมาแปด หนึ่ง สามและเก้า เก้าเป็นตัวเด่นครับ ต่อไปนะครับเป็นเปิดตลับเลขนะครับให้เด่นห้า ห้า สี่ ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หกนะครับเด่นห้าเด่นเก้าและก็เด่นเจ็ดครับ ซองรวยทรัพย์นะครับเด่นเหนือเด่นแปด เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง แปด เก้า สาม หก แปด สอง แปด เจ็ด แปด หก แปด เก้า ศูนย์ แปด สาม แปดเด่นใต้เด่นสอง สอง ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สองและสี่ สอง ต่อไปครับเป็นเส้นทางรวย ประจำวันเสาร์นะครับให้ตัวเด่นมาแปด หก สามและสองชุดเด่นวันเสาร์นะครับแปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สี่ หก สี่ สาม สี่ สอง สี่ แปด เจ็ด หก เจ็ด สาม เจ็ดและก็สอง เจ็ด ดับสนิทนะครับดับสาม ส่วนตัวเด่นด้านบนนะครับสี่ สองและก็หก เลขรวยหวยโอเคครับเด่นเจ็ดเด่นแปดและก็เด่นสองนะครับ ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง หก เจ็ด หก แปด หก สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปดและศูนย์ สอง อาจารย์พิทักษ์นะครับสูตรแรกให้เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด สูตรสอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สูตรสาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สี่ และก็ห้า เจ็ดครับ เป็น รวมสูตรสำเร็จ ต่อไปครับ แจ็คพอตนะครับให้ เด่นสี่กับเด่นหกนะครับในชุดก็จะมีเด่นห้าเด่นสี่เด่นหกเด่นสามเด่นสุดจะเป็นเด่นสี่กับเด่นหก หนุ่มหน้ามนขอท้าดวลนะครับให้สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด ห้า และก็เจ็ด แปดนะครับ ใบต่อไปเป็น ผู้เฒ่านะครับ อาจารย์ผู้เฒ่าท้าดวลท้าพิสูจน์ครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง หก สอง หก สี่ หก เจ็ด สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ และก็สอง เจ็ดมาครับ ต่อไปนะครับเป็นหวยสยามนะครับรอบนี้ให้เด่นแปดเด่นสองเด่นห้าเด่นสี่ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สาม แปด เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง เก้า สี่ เก้า รหัสล็อกเลขลับนะครับ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก เจ็ด สาม สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ดอาจารย์พิชิตให้เด่นสองกับเด่นเก้ามาครับ พีระมิดนะครับโดยอาจารย์ปุจฉาครับให้เด่นแปดเด่นหกเด่นห้า แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า เจ็ด และก็ห้า เก้าครับ ต่อไปครับเป็นสองเลขหวยไข่นะครับให้เด่นห้าเด่นศูนย์เด่นเก้าเด่นเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง และ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม และก็ห้า แปดครับ ต่อไปครับเป็น คำชะโนดนะครับเด่นหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เด่นสี่เด่นใต้นะครับให้ สี่ สอง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สี่ เก้า สี่ สาม แปด สี่ สี่ เจ็ด สี่ หก หนึ่ง สี่ เลขเด่นจากดาราดังนะครับให้เด่นสี่กับเด่นหนึ่งมา สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก สี่ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เจ็ด หก สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ แปด ห้า หนึ่ง ต่อไปครับให้ เด่นเก้ามานะครับให้เด่นเก้ากับเด่นสามมาเด่นจะเป็นเด่นเก้า สาม สอง หนึ่ง สาม สาม ห้า สี่ สาม เก้า ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด เก้า ต่อไปครับเป็น หวยรวยหลักนะครับให้เด่นแปด แปด หนึ่ง แปด หก หนึ่ง แปด สอง แปด แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า แปด ให้ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เก้า เจ็ด ห้า หก ห้า สี่ ห้า ให้สาม สาม ศูนย์ สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง สาม สี่ สาม และก็เจ็ด สาม ต่อไปครับเป็นฟันธงออนไลน์นะครับให้ชุดเด่นสองตัวท้ายมาจะเป็น เด่นแปดเด่นสองเด่นเจ็ดและก็เด่นสี่นะครับ แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า แปด เก้า เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง ห้า สี่ ห้า สอง เก้า สี่ เก้า อาจารย์เด็ดครับให้เด่น ห้าเด่นศูนย์เด่นสาม เลขเงินล้านนะครับเด่นเหนือให้เด่นเก้าเด่นหนึ่งเด่นห้าและเด่นสอง ส่วนท้ายสองตัวนะครับจะเป็นเด่นแปดเด่นเจ็ดเด่นสี่และก็เด่นเก้าชุดที่เหลือก็ตามนั้นเลยนะครับ คลังเลขรวยครับเหนือให้ห้ากับสองนะครับห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก สอง แปด สอง สี่ สอง เก้า ใต้เด่นเจ็ดกับเด่นสาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด สาม เก้าและก็สาม สี่ ตรงๆไม่มีเม้มนะครับเด่นเหนือเด่นสี่เด่นเจ็ดนะครับสี่ สอง หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สาม สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด หก เจ็ด สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด สาม อาจารย์นัดครับเด่นเหนือเด่นแปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หนึ่ง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เด่นใต้เด่นเก้านะครับ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก ห้า เก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า ต่อไปเป็นรวยฟ้าฟาดนะครับเด่นเหนือเด่นหนึ่งครับหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง เก้า หนึ่งเด่นใต้เด่นศูนย์ครับศูนย์ หก ศูนย์ สาม สี่ ศูนย์และก็เจ็ด ศูนย์ ต่อไปครับเป็นเลขลับมหัศจรรย์ให้เด่นหกกับเด่นสองมานะครับส่วนตำหนักเซียนให้เด่นสี่ เด่นห้าเด่นหนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หก ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง แปดและหนึ่ง เก้า ต่อไปครับเป็นซองอ่างเปานะครับให้เด่นเจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เด่นเก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เด่นห้า ห้า สอง ห้า สาม ห้า แปด ต่อไปครับเป็นพญานาคถ้ำมรกตนะครับเด่นเหนือเด่นแปด แปด หนึ่ง แปด แปด สอง แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด เด่นใต้เด่นศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์และก็เจ็ด ศูนย์ อาจารย์บรรจพลนะครับเด่นเก้าเด่นหกเด่นเจ็ด เก้าสองเก้าสามศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าสี่เก้าหนึ่งหกเก้าแปด เก้าหกสี่หกหนึ่งหกหกแปดหกเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งหกเจ็ดแปดเจ็ด ส่วนที่เหลือตามนั้นเลยครับ เซียนยอดเด่นหกเด่นสามเด่นเก้าเซียนอูครับให้เด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นสามเก้าหนึ่งเก้าสี่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดสามสองสามหกแปดเก้าเจ็ดแปด แปดเก้าเจ็ดเก้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสามแปดสาม ไม่ทันก็ข้ามเลยนะครับ เซียนไก่จิกเงินนะครับเด่นแปดเด่นห้าเด่นสอง ส่วนเลขหวยตัดนะครับให้เด่นหนึ่งมาหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งชุดที่เหลือตามนั้นเลยครับ ต่อไปเป็นปล้อมปราการนะครับเลขปักหลักครับ ให้เก้า เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดให้สาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ให้หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองให้เจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดแปดและเจ็ดเก้า สรุปเด่นนะครับเด่นแปดเด่นหกเด่นศูนย์เด่นสาม แปดเจ็ด แปดเก้า หกหนึ่ง หกสี่ ศูนย์สอง ศูนย์ห้า สามหนึ่งและก็สามเก้าครับ ต่อไปเป็นห้าเซียนนะครับให้เด่นห้าเด่นศูนย์เด่นสองเด่นเจ็ด ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองสาม สองสี่ สองแปด สองเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดแปดและก็เจ็ดเก้าครับ ต่อไปนะครับเป็นทีมเท่าแก่พันล้านครับเด่นเหนือนะครับให้เด่นหกกับเด่นแปดท้ายสองตัวนะครับให้เด่นสี่กับเด่นสอง ต่อไปเป็นพลังตับเต่านะครับเด่นเหนือเด่นสอง สองห้า สองหก หนึ่งสอง สี่สองเด่นเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดและก็เก้าเจ็ดครับ ต่อไปนะครับเป็นคนมีโชคครับให้เด่นสอง สองศูนย์ สองหก สองเจ็ด หนึ่งสอง สามสอง สี่สองเด่นห้า ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า เจ็ดห้า หกห้า แปดห้า ต่อไปเป็นเลขเข้าเป้านะครับให้ตัวเด่นมาเด่นห้ากับเด่นเจ็ดนะครับ ต่อไปเป็น เลขพลังจักรวาลครับให้เด่นสี่ สองแปดสี่ หนึ่งสี่เจ็ด ห้าศูนย์สี่ เก้าสามสี่ สี่ห้า สี่แปด ศูนย์สี่ สามสี่ สี่หก สี่เก้า หนึ่งสี่ และเจ็ดสี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ